สวัสดีครับ นี่คือ insight News ขนลุกมาดามฟันนี่เล่าเรื่องลี้ลับในกองถ่ายหนังผีเรื่องกุมาร มาดามฟันนี่ผู้กำกับภาพยนตร์และเขียนบทหนังผีเรื่องกุมารเชิญชวนให้คอหนังผีเปิดใจมาดูหนังเกี่ยวกับความเชื่อที่ถูกเล่าในรูปแบบใหม่ๆแถมงานนี้ยังเผยเรื่องราวลี้ลับในกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วยบอกเลยขนลุกปล่อยตัวอย่างเอาใจคอหนังผีกันไปแล้วสำหรับภาพยนตร์กุมารหนังผีที่เตรียมจะเข้าฉายพร้อมๆกับอีกหลายเรื่องในเดือนกันยายนนี้โดยกำกับภาพยนตร์และเขียนบทโดยมาดามฟันนี่โอทิติพันธ์รักษาสัตว์ที่เปลี่ยนแนวมากำกับหนังผีเป็นครั้งแรกล่าสุดมาดามฟันนี่ได้อยากชวนให้คอหนังผีเปิดใจมาดูหนังเกี่ยวกับความเชื่อที่ถูกเล่าในรูปแบบใหม่ๆแถมงานนี้ยังเผยเรื่องราวลี้ลับในกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ได้ฟังว่าเสน่ห์ของภาพยนตร์กุมารคือความดราม่าสยองขวัญที่ผนวกกับความเป็นบันเทิงและตื่นเต้นตลอดหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีเป็นหนังสไตล์ใหม่จากค่าย House of Us ที่คุณควรดูสักครั้งแถมเรื่องนี้ยังมีอะไรที่แปลกๆเกิดขึ้นในกองถ่ายอีกด้วยค่ะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคือช่วงที่ตกลงกันแล้วว่าจะทำหนังเรื่องนี้มาดามและคุณหน่อยโปรดิวเซอร์ก็จะเจอเรื่องอะไรแปลกๆมาโดยตลอดก่อนทำหนังเราหาข้อมูลและได้ปรึกษาคุณจิวกุมารทองนักสะสมกุมารที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย คืนหนึ่งจิวชวนมาดามไลฟ์สดเล่าความเป็นมาของการทำกุมารให้ฟังหลังจากวันนั้นมาดามก็ฝันเห็นเด็กผู้ชายมากอดรัดบอกว่าไปด้วยไปด้วยส่วนคุณหน่อยโปรดิวเซอร์จะมีพระหลายท่านทักว่าเห็นเด็กๆขี่คอตามมาด้วยตลอดและมีหลวงพ่อที่เคารพของพี่น็อตนายทุนหนังและคุณหน่อยโปรดิวเซอร์โทรมาบอกว่ามีวิญญาณเด็กเป็นสิบมาตามหลวงพ่อให้ไปที่บ้านพี่น็อตโดยยังไม่รู้ว่าจะทำหนังกุมารพอท่านมาถึงหน่อยจึง present บทหนังกุมารให้ท่านดูท่านจึงเข้าใจว่าวิญญาณเด็กทั้งหลายเขาตื่นเต้นอะไรหลวงพ่อบอกว่าวิญญาณเด็กมาสื่อสารว่าอยากดูอยากเล่นหนังท่านเลยแนะนำให้สร้างกุมารให้เขาอยู่ด้วยร่วมแสดงในภาพยนตร์อีกด้วยจึงได้มีการปั้นกุมารขึ้นมาชื่อว่าน้องเกมที่ได้เห็นกันตอนทำพิธีบวงสรวงค่ะ ยังมีอีกหลายเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นในกองถ่าย ซึ่งผู้กำกับเล่าให้ฟังต่อว่า อย่างวันที่ไปดูโลเคชั่น ซึ่งเป็นรีสอร์ทกลางป่า แต่ไม่บอกที่ไหน มาดามถ่ายรูปในบ้านที่จะใช้ถ่าย รูปส่วนใหญ่ที่ถ่ายออกมากลายเป็นภาพเบอร์เบอร์แปลกๆ พอขยายดูเป็นลักษณะคล้ายรูปเด็กผู้ชาย เสื้อขาวยืนอยู่ที่ขอบหน้าต่าง และตรงกระจกมีรอยที่ดูแล้ว คล้ายๆมือเด็กเล็กเต็มไปหมด บ้านที่ไปถ่ายก็เป็นรีสอร์ทอยู่กลางป่า ด้านข้างเป็นบ้านร้าง ตอนไปดูโลเคชั่นพระบอกว่าเห็นผียืนรอขอส่วนบุญอยู่ ตั้งแต่ปากทางเข้าจนไปถึงข้างใน และเราต้องถ่ายทำกันที่นี่หลายวัน ต้องสวดมนต์กันตลอดเวลา มีอยู่วันหนึ่งช่วงค่ำๆผู้จัดการพิงกี้เห็นเด็กอยู่หน้าบ้าน แต่วันนั้นในกองถ่ายไม่มีเด็ก แต่ว่าวันนั้นในบ้านมีรูปปั้นกุมารเกมที่เอามาเตรียมเข้าฉาก ก็เป็นเรื่องที่มาดามเชื่อว่ากุมารดลใจ อยู่เบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องนี้เกือบทุกขั้นตอน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ